สูตรทำแกงเขียวหวานไก่อร่อยๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกให้เตรียมเนื้ออกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ 340 กรัมค่ะ เตรียมพริกแกงเขียวหวาน 100 กรัมค่ะ เตรียมหัวกะทิ 200 กรัมค่ะ หางกะทิ 300 กรัมค่ะ เตรียมน้ำตาลปี๊บ 50 กรัม เตรียมน้ำปลา 15 กรัมค่ะ เตรียมผงปรุงรส 2 ช้อนชา มะเขือเปราะ 500 กรัม มะเขือพวง 60 กรัม ใบโหระพาตามชอบนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง 50 กรัมค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มลงมือทำแกงเขียวหวานอร่อยๆกันค่ะ ก่อนอื่นให้ยกกระทะขึ้นตั้งเตาก่อนนะคะ เทหัวกะทิลงไปในกระทะค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอให้หัวกะทิเดือดก่อนค่ะ แล้วใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดค่ะ ผัดพริกแกงเขียวหวานกับหัวกะทิจนกระทั่งแตกมันนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดจนกระทั่งเกือบสุกค่ะ ใส่หางกะทิ แล้วรอให้หางกะทิเดือดค่ะ ปรุงรสแกงเขียวหวานของเราด้วยใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ และใส่ผงปรุงรสค่ะ ถ้าใครชอบหวานให้ใส่น้ำตาลเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหวานเราก็ลดน้ำตาลลงได้ค่ะ ชิมรสชาติแกงเขียวหวานให้ถูกใจค่ะ แล้วเราถึงมาใส่ใบมะกรูด มะเขือเปราะ และใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ พอน้ำแกงเดือดอีกทีหนึ่ง เราถึงจะใส่พริกชี้ฟ้าและใส่ใบโหระพา คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดเตาไฟ เสิร์ฟเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆ หรือเสิร์ฟเมนูนี้กับขนมจีน อร่อยแน่นอนค่ะ